ผมอยู่ที่บริเวณริมน้ำโขงบ้านตามุยอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ใต้เขตอุทยานแห่งชาติผาแต้มที่หลายๆ คนมาเที่ยวชมวิวมองผ่านแม่น้ำโขงจะเห็นประเทศลาวนะครับวันนี้ชาวบ้านมาร่วมแรงร่วมใจกันจะเตรียมสถานที่ทำเรือไฟนะครับเพื่อจะเตรียมต้อนรับชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวที่จะมาร่วมชมบั้งไฟพญานาคนะครับที่ความเชื่อของชาวบ้านตามริมน้ำโขงเชื่อว่าจะมีบั้งไฟพญานาคผุดขึ้นมาให้ชมกันทุกๆปีในคืนวันออกพรรษานะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านบ้านตามุยมีความเชื่อมั่นว่าปีนี้จะมีบั้งไฟพญานาคมาให้นักท่องเที่ยวและชาวบ้านได้ชมกันจำนวนมากกว่าทุกปีครับ ชาวบ้านตามุยกำลังร่วมแรงช่วยกันตกแต่งสถานที่และทำเรือไฟที่บริเวณตลิ่งริมฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งเตรียมพื้นที่ให้กับนักท่องเที่ยวได้ไปนั่งชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่จะเกิดขึ้นในคืนวันออกพรรษาซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 27 ตุลาคมและตรงกับวันเพ็ญ 15 ค่ำเดือน 11 ด้วย สำหรับในปีนี้สภาพแม่น้ำโขงแห้งขอดกว่าทุกปีทำให้มีพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวมานั่งชมบั้งไฟตลอดแนวแม่น้ำโขงขณะที่กลางน้ำจะเห็นแก่งหินโผล่ขึ้นส่วนฝั่งตรงข้ามจะเห็นเทือกเขาของประเทศเพื่อนบ้านเป็นแนวยาวซึ่งมีทัศนียภาพสวยงามมาก นายเหล่าคำขยันกลางผู้ใหญ่บ้านบ้านตามุยระบุว่าปีนี้ไม่ได้รับงบประมาณและการประชาสัมพันธ์จากจังหวัดเท่าที่ควรจึงมีงบเพียงเล็กน้อยจากอบต.ห้วยไผ่มาจัดงานเพื่อสืบทอดเป็นประเพณีและความเชื่อของชาวบ้านซึ่งทำให้ไม่คึกคักแต่มีความเชื่อว่าปีนี้ประชาชนจะได้เห็นบั้งไฟพญานาคมากกว่าทุกปี
มีแต่ว่า งบประมาณมาจากแต่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไผ่นี่นะครับมีแต่เท่านี้นะครับมีเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่า
อืม
ปีที่บั้งไฟพญานาคบ่ขึ้นนี่เพิ่นได้เชิญฮอด รัฐมนตรีเพิ่นนะครับมาปีนั้นแหละที่มันบ่ขึ้นเลยนะครับก็เลย
อืม อืม
เพิ่นก็เลยบ่สนับสนุนงบประมาณเข้ามาให้หลายนะครับ ก็เลยให้แต่พอซ้ำเฮ็ดตามประเพณี
อืม อืม
ให้เล็กๆน้อยๆไปนะครับแต่ว่าหลังจากเพิ่นบ่มาบั้งไฟก็ขึ้นดีปีนี้นะครับครับดินฟ้าอากาศเป็นแนวนี้สภาพยังเป็นแนวนี้คาดว่า สิขึ้นหลายกว่าปีที่แล้ว ก็ตามความฝันของคนในหมู่บ้านแน่ตามผู้เฒ่าผู้แก่ว่าแน่ตามที่เบิ่งไว้แล้วว่าปีนี้สิขึ้นหลายกว่าปีที่แล้ว
ทั้งนี้ได้แนะนำให้นักท่องเที่ยวเดินทางกันมาตั้งแต่ในช่วงบ่ายเป็นต้นไปและให้เตรียมร่มกันฝนมาด้วยจะได้นั่งชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืน ภานุภพยุติกิจทีมข่าวภูมิภาครายงาน